ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ วันนี้ผมจะพามาดูรายชื่อมือถือทั้ง 7 รุ่นที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon 8 Gen 1 Plus เตรียมเปิดตัวภายในปีนี้ครับ Qualcomm ได้เปิดตัวชิปเซ็ตเรือธงอย่าง Snapdragon 8 Gen 1 Plus ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา และมีมือถือหลายๆค่ายเตรียมต่อคิวเพื่อนำมาใช้กับมือถือเรือธงของตัวเองครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีข้อมูลหลุดออกมาบ้างแล้วว่ามือถือรุ่นแรกๆของโลกที่จะได้ใช้ชิปเซ็ตตัวนี้มีรุ่นอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นมือถือ Samsung Xiaomi Motorola Realme OnePlus และยังมีค่ายน้องใหม่อย่าง OSOM ด้วย มาเริ่มกันที่มือถือของ Samsung Samsung Galaxy Z Flip 4 มือถือจอพับได้ ที่แม้ว่าจะยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีข้อมูลหลุดออกมาแล้ว จากการทดสอบประสิทธิภาพด้วย Geekbench 5 ที่เผยประสิทธิภาพคร่าวๆ ออกมาว่ามือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตของ Snapdragon 8 Gen 1 Plus โดยมันจะสามารถทำคะแนน Single Core ไปได้อยู่ที่ 1,277 คะแนน และแบบ Multi Core อยู่ที่ 3,642 คะแนนเลยทีเดียวครับ สำหรับสเปคอื่นๆของมือถือรุ่นนี้ เท่าที่มีหลุดออกมาก็จะมีแค่ขนาดของแรม 8 GB แบตเตอรี่ 3,700 มิลลิแอมป์หน้าจอ 6.7 นิ้ว และหน้าจอด้านนอกขนาด 1.9 นิ้วครับ นอกจากนี้ยังมีภาพ render ของตัวเครื่องแบบเต็มๆโผล่ออกมาอีกด้วย ซึ่งภาพ render ที่หลุดออกมาแสดงให้เห็นตัวเครื่องหนากว่าเดิมเล็กน้อย เพราะว่า Samsung เพิ่มแบตเตอรี่มากกว่าเดิมถึง 12%เลยครับ และมาต่อกันที่มือถือ Xiaomi Xiaomi 12 Ultra เมื่อ CEO ของบริษัท Xiaomi เป็นคนออกมาโพสต์ผ่านทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการเองเลยว่า มือถือเรือธงรุ่นถัดไปของค่ายจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon 8 Gen 1 อย่างแน่นอนครับ แม้ว่าจะไม่ได้บอกว่าเป็นรุ่นอะไร แต่จากข่าวลือหรือว่าข่าวหลุดก่อนหน้านี้ รวมทั้งการไปจับมือกับไลกาเพื่อเตรียมเปิดตัวมือถือกล้องเทพรุ่นใหม่ในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ ก็พอจะรู้แล้วล่ะว่ามันต้องเป็นมือถือ Xiaomi 12 Ultra แน่นอนครับ และมาต่อกันที่มือถือ OnePlus OnePlus ได้ออกมาโพสต์บนเว็บเวยป๋อว่าทางค่ายจะมีมือถือรุ่นแรกๆ ที่มากับชิปเซ็ตของ Snapdragon 8 Gen 1 ซึ่งมือถือรุ่นนี้จะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2022 ครับ และเช่นเคยที่ยังไม่ได้เผยข้อมูลว่ามันจะเป็นมือถือรุ่นอะไรกันแน่ แต่ก็มีการคาดการณ์กันว่ามันน่าจะเป็นมือถือเรือธงรุ่นท็อปของซีรีส์อย่าง OnePlus 10 Ultra ครับ และมากันที่มือถือ Moto Razr 2022 ครับ อีกหนึ่งมือถือจอพับได้รุ่น High End ที่จะมากับชิปเซ็ตอย่าง Snapdragon 8 Gen 1 นั่นก็คือ Moto Razr รุ่นใหม่ของปี 2022 ที่ Motorola ได้ออกมาปล่อยภาพโปสเตอร์ยั่วแฟนๆ ว่าอีกไม่นานนี้จะมีมือถือรุ่นใหม่ที่ใช้ชิปเซ็ตตัวนี้เปิดออกมาครับ และอีกเช่นเคยที่บนโปสเตอร์ไม่ได้เผยว่าจะเป็นรุ่นอะไร แต่ก็มีภาพหลุดออกมาแวบๆครับ ให้พอรู้ว่ามันจะเป็นมือถือจอพับซีรีส์ Moto Razr ครับ รุ่นใหม่ที่เคยมีภาพหลุดออกมาก่อนหน้านี้นั่นเอง มาต่อกันที่ Realme ครับ อีกหนึ่งค่ายที่ออกมาโพสต์บนเวยป๋อว่าจะมีมือถือที่จะใช้ชิปเซ็ตของ Snapdragon 8 Gen 1 Plus จ่อเปิดตัวในเร็วๆนี้ครับ แต่ค่ายนี้ไม่กักเพราะบอกมาเลยว่าจะเป็นรุ่นอะไร นั่นก็คือ Realme GT 2 Master Explorer Edition รุ่นอัปเกรดจาก Realme GT 2 Series ครับ ที่เปิดตัวไปเมื่อต้นปีนั่นเองสำหรับสเปคส่วนอื่นๆ ตอนนี้ยังไม่มีเผยออกมานะครับ และมากันที่มือถือ ASUS ROG Phone 6 มือถือเกมมิ่งที่เพิ่งมีภาพ render ตัวเครื่องหลุดออกมาแบบสดๆร้อนๆ นอกจากนี้ยังมีการยืนยันจากทาง ASUS ด้วยครับ ว่ามือถือรุ่นนี้จะมากับชิปเซ็ตของ Snapdragon 8 Gen 1 อย่างแน่นอน ส่วนสเปคและฟีเจอร์อื่นๆ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลหลุดออกมาเลยครับ มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายครับ OSOM OV1 ซึ่งจะเป็นแบรนด์มือถือน้องใหม่ จากอดีตทีมผู้พัฒนามือถือ Essential ก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่ามือถือรุ่นแรกของค่ายจะเปิดตัวพร้อมกับชิปเซ็ตของ Snapdragon 8 Gen 1 ด้วยเหมือนกันครับ ซึ่งจากข้อมูลเดิมบอกว่ามือถือรุ่น OSOM OV1 จะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2022 ครับ และทั้งหมดนี้คือมือถือรุ่นแรก ๆ ที่จะเปิดตัวมาพร้อมกับชิปสุดแรงรุ่นใหม่ภายในปี 2022 นี้ครับ ใครที่มีรุ่นในดวงใจอยู่ในนี้ก็ต้องเตรียมรอกันได้เลยว่าจะเปิดตัวในช่วงไหนกันบ้างครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอขอบใจ สบายดี